ปะ
ไม่ต้องเปิดเพลงหรอก
เปิดอยู่
ตัวเต็งเลยอะ
อย่าด่ากันนะอ่านอยู่
เหมือนเล่นคนละร้านเลย
ลูกแมวคุยด้วยป่ะเนี่ย
อืม
ลูกแมวคุยด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ได้คุยอะ
ลูกแมวคุยด้วยเปล่า ลูกแมวคุยด้วยเปล่า
อยู่มันอยู่ เห็นนะอยู่ในห้อง
แตกไปหนึ่งนะแตกไปหนึ่งทางยาว
เฮ้ยหลัง หลังเวท เวทยิงอีกโอ้โหอะไรวะ
ไม่โดนว่ะ
อยู่ไหนกันบ้างอะ
ฝีมือคนละขั้นกันเลยอ่ะวานอยู่นี่
มันขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วเดี๋ยวมันจะโดด
แล้วก็นี่ด้วย เออเอาเลยเอาเลย ดูที่นี่นะดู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  อ้าวไม่โดนเหรอ
ไม่โดนเว้ย
ปลาแป๊กอ่ะ
อืม
นี่อยู่ในฐานอยู่ฐานบีเออเอ
เฮ้ยพี่เจมส์โต
โอ้ย
โอ้โหอะไรวะ
พี่เจมส์
ที่แน่นอน
เบลเลอร์เลย
กูก็มีเวทเวท
มันอยู่ฝ่ายตรงข้ามได้ ยิงทำนะรู้ทำไม
มาช่วยกันวะ
ช่วยเจมหน่อยช่วยเจมหน่อยช่วยเจมหน่อย
โอ้โหเอ้ย โอ้โหไปนู่นกันหมดเลยอ่ะ
เจมดูตรงกูดิ
มาแล้ว
เรียบร้อย
มาอีกหนึ่ง
เหี้ย แม่งวางระเบิดไม่ไผ่ไว้คุย
หมดยังหมดแล้ว
อยู่บีอยู่บีหนึ่งนะ
A หรือ B
อยู่บนบี บนบีบนบีสองตัวเลย เออ
เหรอ ครับ ใครครับ อ๋อแม่ผมทำงานอยู่ครับ ครับผม
โอ้ยเฮียมดมึงมาหนึ่ง
ใครก็ถูกใครก็ถูกมันไม่ได้ส่งกดเกิด
ข้างบนเจมลงมาแล้ว ยังไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่หนึ่งระเบิด มีหนึ่ง ตรงเนี้ยข้างบน เนาะ
ใครที่หนึ่งวะ เดี๋ยวก็โดน
ชนะให้ได้นะ
โอ้จิ๊บจิ๊บ
โอ้ไปสนุกจริงๆมีมีดเล่น
ฐานบีมั่งเอ้ยฐานบีมั่ง ฐานบีหนึ่งฐานบีหนึ่ง
เฮ้ยโอ้โหแม่งกากที่
เฮ้ยดูด้วยนะมีระเบิดไว้ไผ่เปล่าพี่เจมส์มึงเจอตอนหนูมันเลย
สามแยกสามแยกดูสามแยกมีเปล่า
แม่งเล่นทีสปอร์ตนะมึงระวังหน่อยนะ
วางนะเว้ยดูด้วย
ทีสปอร์ตนะเว้ย
ยิงไว้ดิ มาทำไมอ่ะ เข้ามาทำไมวะ
โอ้ก็จะตายอ่ะ
291 จุดทีสปอร์ตนะจ๊ะ ตายคนเดียว
ลูกแมวระวัง บอกที่ลูกแมวอยู่ไหนมันอยู่ไหนอีก
บีบีบีเอบนเอบนเอบน
เฮ้ยเอบนไอ้เหี้ย
บอกดิ
เอบน ตายแล้ว จะชนะแล้วดูดิเพลงแคนแก่งเก่งก็จริงชนะอยู่แล้ว ศัตรูชื่อ
อย่าเพิ่งพูดอะไรเลยเดี๋ยวแพ้ขึ้นมาไอ้เหี้ย
หน้านี้มีระดับแพ้
อย่าไปยืมไม้พี่ก่อน มดมีบ้าตัวนึงอ่ะ ถอยมาถอยมา เดี๋ยวกูตาย
ลูกแมวลูกแมวเดินลูกแมวบอกว่าอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหพี่ก็สูงนี่เหี้ย มาแล้ว
อยู่ไหนบอกมา
สามแยกสองสามแยกสองบนเอหนึ่ง
ดูสามแยกอยู่
โอ้ย สามแยกสามแยก
ตายยาวตายยาว
หนึ่งหัวดิเวทเออ
เราอะตายเอออะไรล่ะ
นี่ดูไว้
มันรู้เอ้ยเนี่ยมันรู้นะเว้ย
เหลือตัวเดียว
โอ้
เหมือนโปเลยดูดิเหมือนโปเลยอ่ะ
ไม่ใช่เพื่อนมันก็ดูจอเหมือนเราอะแหละ
โอ้
มันอาจจะได้ร้านเดียวกันก็ได้
ซับไพรส์
จะมาหลัง ยาคู่รอวะ เอานะ
ยัง
ยาคู่ดิ
คู่หมด หนึ่ง
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว มาแล้วมานี่อีกอะ
มันมองกู
เพื่อนมองอยู่
คนเล่นไม่เก่ง
มาแล้วนะ
ต้องเอาใช้ตัวช่วย
ลงแล้วนะลงแล้วนะลงแล้วนะ ยิง เออ อย่าตบมือโอ้
ลูกแมวก็ไม่แพ้อะไรจ้ะดูแล
เมื่อกี้กูเจอ ใครยศอะไรวะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยโกงอะไรวะ
อุ้ยเหี้ย
เวทลงไปนอน
อะ ฐานบีอ่ะข้างบนอ่ะ
โอ้ยโดนไปหนึ่งนิดนึง
แอบ
กดดูหลายตัวดิ
มาแล้วพี่มาแล้วพี่เดียวมาแล้ว
สามแยกกันหนึ่ง
ว่ากูไปหาที่ดูดิ
แท่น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 บีแท่นบีบูมเบิร์ดบูมเบิร์ด
ระเบิด
กดดูดิเวทไอสัตว์เอ้ยเล่นเฮียอะไรวะ
หาอยู่นี่ไง
หาอะไรวะนี่ไงเนี่ยมึงกดดูตัวมันน่ะ
เอา
เนี่ย มึงจะไปกดบินโอ้ พาทีมแพ้เพราะมึงอ่ะ
โอ้โหอยู่คนเดียวอีกแล้ว
กูเปิดอย่างงี้ไม่ได้ให้มึงมาบินเล่นนะ
บีหมดเลยบีหมดเลยตามมันอยู่ตามมันอยู่มีฐานเอคนหนึ่งฐานเอ
สามแยกหนึ่ง
โอ้ยมาตัวเต็ง
โดนเต็มเต็ม ดูที่กูจะชนะไหม
แพ้ไอ้เฮียเวทเขาเล่นควยอะไรไม่รู้
ไม่รู้เนี่ยดูมัน
แท่นเอสอง
โดนไปหนึ่ง
ระเบิดเสิร์ฟสีหนู
แพ้แค่รอบเดียวเอง
ระเบิดไปแล้ว
แท่นเอ
เนี่ยระวัง
อยากคูด้วย
โอ้โห
เจ็บเวลา
แค่สองเอง
อีสปอร์ต บานกากด้วย
ถ้ามันชนะหมดเดี๋ยวกูโดนดู
เปิดสูงป่าวะ
มาแล้วมาแล้วล่ะ
อย่าเพิ่งยิงให้มันรู้ เจอก่อนแล้วก็ยิง
ลูกแมวเขาเล่นอะไรอยู่หน้ากูนะ
โอ้โหอยู่ขากันเพียบเลยปาระเบิดไปก่อน
ไปลูกแมวไป
โดนเว้ย
ไม่โดนไม่โดน
ยี่เสียงใครพูดว่าเสียงลูกแมว
โอ้ยต
ใช่ป่ะเมื่อกี้ลูกแมวพูดใช่ป่ะ ไหนอ่ะอยู่ไหนอะลูกแมวอะ
อยู่ตรงเนี้ยหนึ่ง อยู่ตรง A หนึ่ง
บนเอใช่ป่ะ
ทาง
เฮ้ยสนหมด
โอ้ย
เว้ย
เหลือใครมั่งอ่ะ
ออกไปดิ
เดี๋ยวดิฟังพีท
ก็แพ้หมดมึงโดนอ่ะ เล่นเนี่ยนะ
เหลือข้างบนบนบีบนบีบนบี บันไดอ่ะ
บนบีไปแล้วอยู่เอ
มีอีกหนึ่งมีอีกหนึ่งข้างหลังหนึ่ง
หลัง
ข้างหลังหลังหลังเวทดูหลัง
หันหลังไปยิงดิเวท เออหน้าหันหน้ามาเลย
นี่ นี่อยู่บนบีบนนี้
ความรู้สึกไวหน่อยมึงอ่ะ
มดดูมด เออยิง เรียบร้อย
เออ
แค่นั้นแหละ
คู่อะ
จบ
มีเป็นประโยชน์บ้างไอ้เหี้ย
แค่นี้
โชว์ทีมมันหน่อย
ออก